ช่วงหน้าฝนอย่างนี้นะคะ ใครปลูกผักไม่ได้เนาะเอาต้นผักลงไม่ได้นะคะ เพราะว่าฝนตกชุกทุกวันนะคะ เราจะทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวคลิปนี้แม่ดาวพาไปดูค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสวนชะเอม รายการที่จะพาทุกคนไปทำสวนอย่างมีความสุขค่ะ วันนี้นะคะแม่ดาวก็พาเพื่อนๆมาดูพืชที่แม่ดาวปักชำไว้นะคะ ช่วงฤดูฝนเป็นช่วงที่ปักชำดีเนาะแล้วก็ลงพืชปลูกดีค่ะ แม่ดาวก็ปักชำไว้นะคะ มีตัวโหระพาค่ะ ตัวนี้ก็ปักไว้นะคะ แล้วก็ทิ้งเขาไว้กลางแดดอย่างนี้นะคะ ลืมเลยค่ะ เป็นเดือนแล้วเนาะก็ต้องนำลงปลูกแล้วค่ะ เพราะว่ารากเขาออกเยอะมากๆนะคะ ไม่ต้องดูแลเลยค่ะ เป็นกิ่งแก่ด้วยเนาะนี่นะ เป็นกิ่งที่ค่อนข้างจะแก่มีดอกแล้วนะคะ ก็ติดได้ดีเลยค่ะ ตัวถัดไปนะคะก็เป็นที่แม่ดาวชำไว้นะคะ เป็นเจ้าตัวตะไคร้ค่ะ ตัวนี้ก็รากเยอะมากๆแล้วค่ะ ก็ถึงเวลาต้องลงปลูกแล้วค่ะ แม่ดาวก็ยังไม่ค่อยมีเวลานะคะ ตอนนี้ก็ปรับสวนใหม่ด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะแม่ดาวก็จะเปลี่ยนน้ำเขาก่อนเนาะ เพราะว่าน้ำเขานะคะไม่ได้เปลี่ยนเลยค่ะ 1 เดือนแล้วนะ น้ำเขาก็จะ <laughs> ค่อนข้างสกปรกนะคะ กลัวเขาเน่าเนาะ เพราะแม่ดาวยังไม่มีเวลานะคะ ก็เอาน้ำมาทิ้งก่อนเนาะ แล้วก็เติมน้ำใหม่เข้าไปค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็ง่ายๆค่ะ ตัวโหระพาทำไมแม่ดาวต้องเริ่มปักชำเนาะ เพราะว่านะคะ เดี๋ยวแม่ดาวพาไปดูต้นโหระพานะคะ ตัวโหระพานะคะที่แม่ดาวต้องปักชำนะคะ เพราะว่าต้นที่แม่ดาวมีอยู่นะคะเขาก็แก่แล้วค่ะ ออกดอกนะ แล้วก็ใบก็เริ่มโทรมแล้วนะคะ นี่นะคะ แม้จะเป็นต้นใหญ่มากๆเนาะ ก็ต้องเริ่มปลูกใหม่แล้วค่ะ ต้นนี้ก็แก่มากแล้วค่ะ เนี่ยนะคะ สังเกตว่าตัดไปใบก็ไม่ค่อยงอกแล้ว เนี่ยนะ ต้นโหระพาค่ะ ก็ถึงเวลาแล้วค่ะ อายุต้นโหระพาต้นนี้นะคะ ก็อายุประมาณ 7-8 เดือนค่ะ ก็อายุยาวนานอยู่นะคะ เป็นกิ่งที่เกิดจากการปักชำค่ะ ก็ใหญ่มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูโหระพาอีกที่หนึ่งเนาะ อันนี้ก็เป็นต้นโหระพาเหมือนกัน นี่นะคะ ก็แก่ๆหมดแล้วค่ะ นี่นะคะ ต้นใหญ่มากๆเลย นี่นะ ต้นนี้ก็อายุประมาณ 7-8 เดือนเหมือนกันค่ะ แก่มากแล้วค่ะ แล้วก็ใบเขานะคะ แม่ดาวไม่ค่อยได้ฉีดยาแมลงไล่แมลงต่างๆเนาะ ใบก็หงิกบ้างนะคะ แล้วก็มีเพลี้ยกินค่ะ ก็ถึงเวลาที่จะต้องปลูกใหม่แล้วค่ะ 7-8 เดือนนะ แม่ดาวก็เตรียมปักชำ เตรียมไว้ปลูกใหม่ค่ะ ปลูกไว้ใกล้ๆต้นโรสแมรี่นะคะ ซึ่งมีอายุเยอะแล้วเหมือนกันนะ โรสแมรี่แม่ดาว เกือบปีแล้วค่ะ นะคะ ตรงนี้เป็นโหระพาที่แม่ดาวเคยทำคลิปลงไปเนาะ ตอนที่แม่ดาวย้ายเข้ามาไว้ในที่ร่มนะคะ ก็แก่กันหมดแล้วค่ะ กิ่งเขาจะแก่แล้วก็เป็นสีน้ำตาลนะคะ พอตัดนะเขาก็จะไม่ค่อยแตกแล้วค่ะ เพราะว่าเริ่มเสื่อมสภาพเริ่มหมดอายุไปแล้วนะเพื่อนๆนะคะ แม่ดาวก็จะปลูกใหม่นั่นเองนะ โหระพาก็เป็นพืชที่ไม่ได้มีอายุยืนมากนะคะ ประมาณปี 2 ปีนี่คือเก่งมากแล้วเนาะ ของแม่ดาวก็อายุประมาณ 7-8 เดือนค่ะ นะ เพราะไม่ได้รู้แล้วก็ไม่ค่อยได้ดูแลเขานะคะ ก็เลยเป็นสภาพอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่เป็นไรปลูกง่ายค่ะ โหระพานะคะ ปลูกใหม่ได้เลยค่ะ ปักชำได้เลยนะคะ เพลียขึ้นด้วย นี่ค่ะ อยู่กับต้นใบชะพูนะคะ ใบชะพูงามมากๆเลยค่ะ ได้ฝนนะแตกใหญ่เลยค่ะ วันนี้นะคะแม่ดาวก็พาเพื่อนๆมาดูการเตรียมต้นไม้นะคะ ในการปลูกหลังฝนหยุดตกนะคะ ว่าทำอะไรได้บ้างเนาะก็เดี๋ยวไว้พบกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้า คลิปนี้แม่ดาวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ